สวัสดีครับพ่อดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บครับ มื้อนี้มาหาคุณพ่อดีครับท่านผู้ชมครับ คุณพ่อก็กำลังสิออกไป
เฮ็ดงานฉีดยา
ฉีดยาอิหยังครับพ่อ
ป่าทุเรียน
อ๋อก็คือของพ่อเองบ่ครับสวนทุเรียน
หมอของบ้านโคก
อ๋อเขาจ้างให้ไป
แต่แกอยู่บ้านโคก ครับ
ฉีดยา
วันละ500
อืมครับครับ เขาจ้างจักมื้อครับพ่อ
ประมาณ2 มื้อก็แล้ว
อ๋อสองมื้อเนาะ
แม่น
ครับครับช่วงนี้บ้านเฮาก็ฝนตกดีเนาะพ่อ
คนดี
ครับ
โอ้ติดต่อจนน้ำเขื่อนเต็มแล้ว
นี่ครับข้างหลังครับท่านผู้ชม
เออ
น้ำเขื่อนครับขึ้นมาถึง
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เกือบถึงถนนแล้วครับ ฝนตกซุมื้อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บ้านท่านผู้ชมเป็นจังไดเนาะครับฝนตกบ่ครับ พ่อดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้คุณพ่อก็ว่าคุณพ่อฝันแล้วครับ
แม่น
เดี๋ยวมาฟังเบิ่งนำกันครับว่าพ่อฝันว่าจังไดครับ พ่อฝันได้จักมื้อแล้วครับผม
วันที่4
อ๋อฝันตั้งแต่วันที่4
แม่น
ครับครับ
ฝันว่า มีแม่ยิงให้ไก่มาตี
ครับครับ
ฆ่าไก่เพิ่นว่าฆ่าไก่ให้แน่ก็เลย ที่ว่าตอนแรกว่าสิบ่ฆ่านะ ฆ่าไปเพิ่นว่าฆ่าให้แน่
ครับ
ก็เลยแม่ยิงซ้ำยายขั้วนี่แหละ
ครับ
เพิ่นให้ไก่มาตี ฆ่า บัดนี้ก็จับไก่มา ตีเลยฟาดใส่ลงพื้นเลย
ครับ
ตีกับขอนไม้นั่น เลือดแตกสะมาเต็มมือเลยเจ้าของ
อืม
นี่แหละว่า โอ้ คือฝันแนวนี้ว่า
ครับครับ
บัดนี้มาวันที่6ฝันอีก
ครับ
ฝันว่า ฆ่างัว
ครับ
งัวกับไก่ ตัวเดียวกันไหน งัวกับไก่นี่ตัวเดียวกันไก่ก็เก้า
ครับ
กูก็เก้า
อ๋อ
งัวนะ
ก็คือว่าพ่อตีแบบภาษาเขมร
แม่ภาษาเขมรกูก็เก้าอ่ะ
ครับ
บัดนี้ปาดงัวนั่นสองสามคน
ครับ
มือวันที่5น่ะ
ครับครับ
สองสามคนบัดนี้ผู้หนึ่งเอามีดไปเฉือดเอา มองคอมัน
ครับ
บัดนี้ตัดได้แล้วบัดนี้เพิ่นดึงได้แล้วบัดนี้ เอาไปเฮ็ดหมอน ฮองหัวเพิ่นเสยเอาไปหนุนหัวเสย
ครับ อืม
บัดนี้ผู้หนึ่งนั่นปาดเนื้อปาดเนื้อน้ำมันเนี่ยโยนมาให้ผมนี่กินเลย
ครับ
จับกินจับกินเลย มีแต่จ้อนทำแขนนี่ไหม
โอ
จับกินเอาจังใดได้
้ ครับครับ
ฝันไหนนี่ นี่เรื่องฝันนี่
ฝัน พ่อฝันนี่พ่อได้กินเนื้อ
แม่นเนื้องัว
ตอน ตอนทอแขนนี่เนาะ
นี่ตอนบักใหญ่เลย ส่งมาสองตอนก็จับกิน จับกินเลย
ครับ
เห็น ครับ โยนให้เลยนะ
ถ้าฝันแบบนี้พ่อคิดว่าเป็นฝันดีบ่ครับพ่อ เฮาได้
แม่น ว่า
เฮาได้กินเนื้อ
ได้เนื้อ พากันชำแหละเนื้องัวบักใหญ่เลย
ครับ ครับ
บัดนี้ผมก็ฉีกอันโครงมันนั่น ฉีก
ครับ พ่อจำได้แม่นเลยแม่นบ่ครับ
แม่น แม่นเลย
โอ้
นี่งวดนี้นะ
ครับ
ฝัน ครับ แม่นแฮง
ฝันสองคืน
ฝันสองคืนต่อ
สองคืนติดกันเลยเนาะพ่อเนาะ แม่น ครับ
มื้อก่อนนั่นฝันว่าตีไก่ มีแม่ญิง
ผู้หญิงเอาไก่มาให้
40 50 เออ
เอาไก่มาให้ฆ่า
เออ เอาไก่มาให้ฆ่า บัดนี้ก็เจ้าของว่าบ่ฆ่าดอก
ครับ
เออ ฆ่าไปมันมา ก็เลยจับไก่มาตีกับพื้นเลย ตีกับไม้
เลือดติดเต็มมือเลยเนาะ
เลือดกระจายมาติดเจ้าของหมดเลย
ครับ
ติดทั้งขาทั้งแขนเลยว่า
โอ้
เนี่ยเลือดแดงจึ่งขึ่งเลยนะ
ครับ ครับ
นี่ ฝันนี่
ปีนี้พ่อดีอายุเท่าไหร่ละครับ บ่แน่อาจสิเกี่ยวกับอายุของพ่อนำเนาะ
61 มั้ง เข้า 61 แล้ว เข้า 61 แล้ว
พ่อดีเกิด พ.ศ.
05
พ.ศ. 2505
แม่น
ครับ พ่อก็อายุ 61 ปีเนาะครับ
ครับ
พ่อเกิดเดือนใดครับผม
เกิดเดือนกรกฎา
สิงหา
5 กรกฎา
5 กรกฎา
แม่น วันพฤหัส
อ๋อ ก็คือ 61 ปีเต็มแล้วเนาะ
ครับ
ครับพ่อ อาจจะเกี่ยวกับอายุของพ่อนำ เพราะว่า
แม่น
เลือดมันเต็มโตพ่อเนาะ
แม่น เลือดเต็มมือเลย
ครับ ครับ
เออ
เพื่อไอ้ตามโต
ตามโตก็ติด
โอ้ ครับ ครับ ก็คือเลือดไก่
ในขา เออ เลือดไก่ติดที่นั่นแหละ ไก่มัน เลือดมันพุ่งมาติดเจ้าของเต็มมือเลย เต็มขาเลย
ครับ ครับ พ่อ แล้วถ้าพ่อฝันแบบนี้เนาะ พ่อสิแก้สิตีความฝันจังไดครับพ่อ
ไก่ก็เก้า
ครับ ครับ
ว่าจังซี่เลย
ครับ
ว่าตรงๆ เลยล่ะ
ครับ
ไก่ก็เก้า ตายก็ศูนย์
ครับ
ว่าจังซี่นะ
ครับ
9009 หรือ 8008 ก็บ่ฮู้ดอก
ครับ ครับ โอ้ เด็กน้อยเล่นน้ำ
โอ้ย
ตกใจหมด
ตกใจหมด ว่านึกว่าปลาบอลใหญ่
ครับ ครับ คุณครับท่านผู้ชม
เออ
กำลังเล่นน้ำพอดี โดดน้ำลงมาตูมเลยครับ
ตกใจ
ครับ พ่อตีเป็นเลข 90 80
แม่น
และเลขสาม เลขหยัง เลขหยังอีกครับพ่อ
480
480
ครับ 490 แค่นั้นล่ะ
อ๋อ ก็คือสิตีเป็นเลขสามโต
แม่น
สองหางเนาะ
เออ สองหาง
ครับ ครับ ก็คือเลขนี้เนาะที่พ่อให้ผมเขียนครับ
ครับ เออ
480 กับ
ครับ เก้า
90 ครับท่านผู้ชมครับ ครับ แล้วก็ถ้าเป็นอายุของคุณพ่อดีก็
หนึ่ง
61 ปีเต็มพอดีครับ
ครับ
ท่านผู้ชม เพราะว่าคุณพ่อดีก็ตีตามที่
ความฝัน
เนื้อหาความฝันของคุณพ่อครับ ตีตามความเข้าใจของเจ้าของเนาะพ่อเนาะ
เคยฝันมาหลายรอบเลยนะ มัน 90 มันออกมาเป๊ะๆ เลยช่วงนั้น ฝันว่าตีไก่ฆ่างัว เคยเกี่ยวกับเลข 90 นี่ ฝันว่าฆ่างัวนี่
ครับ
เก้า กูก็เก้า
ครับ
ภาษาเขมรเนาะ กู กูก็เก้าว่า
ครับ ครับ
ตรงเป๊ะเลยช่วงนั้น
90
แม่น
ก็คือว่า
ไก่ ไก่ก็ว่าเก้าคือกัน
ครับ ครับ อันนี้มันมาตรงกันอีก
แม่น มาตรงกับงัวกับไก่นี่ มันตรงกันเลยว่ะ
ครับ ฝันแรก ฝันฆ่าไก่ เลือดติดเต็มตัวเนาะพ่อเนาะ
เลือดกระจายมาติดเจ้าของเต็มเลย
ครับ แล้วก็ฝันที่สองคือ คืนที่สอง ฝันว่าได้ฆ่างัว
ฆ่างัว
ครับ แล้วก็
สามสี่คนมาฆ่างัวรุมกัน บัดนี้ผู้หนึ่งนั้นเอามีดแหลมเฉือดหม่องคอมัน
ครับ
บัดนี้ตัดออก บัดนี้หัวออกต่างหาก บัดนี้เอาคอมันที่ปาดออก เพิ่นดึงหลอดลมมันออก บัดนี้เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดอันหม้อหนุน
ครับ ครับ
นั่นแหละ ฝันคือคล้ายกันกับกูกับไก่นี่
ครับ ครับ แล้วก็พ่อได้กินเนื้องัวจนอิ่มเนาะ ไก่เนื้องัวเขาปาดมาให้ส่ำแขนนี่เนาะ
ผู้หนึ่งเพิ่นปาดเนื้อเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ปาดแบบเนื้อน้ำมันแน่เนาะ
ครับ
จับโยนมาให้ เอากิน ก็จับกิน จับกินนี่เนื้อส่ำแขนนี่นะ
ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นฝันดีเนาะพ่อเนาะ
ผมก็ว่าฝันดีแน่อยู่
คนแถวบ้านเฮา ครับ ครับ ตัวเลขที่คุณพ่อดีตีให้ครับท่านผู้ชม 480 กับ 490 ครับ
ครับ
ถ้าเป็นอายุก็ 61 ปีเนาะพ่อ
อายุผมก็ 61 ปี
ครับ ครับ
ครับ
ตัวเลขของคุณพ่อก็มีประมาณนี้ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่ง ซอยตีซอยแก้เบิ่งครับ งวดของวันที่ 16 กันยายน 66 เนาะพ่อ
ครับ
ครับ ครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อดีมากๆ ครับ ที่มาเล่าแนวทางให้ฟังในงวดนี้ครับ ขอให้เลขที่คุณพ่อดีให้มาในงวดนี้แตกสามตัวตรงๆ เนาะพ่อเนาะ
เป๊ะๆ เลยนะ
ครับ ครับ แล้วก็คุณพ่อก็เคยฝันในลักษณะแบบนี้มาแล้ว
ลักษณะนี้หลายหลายรอบแล้ว
ครับ
ฝันนี่
เลขเคยออก
แม่น 90 นั่นเป๊ะเลย
ครับ ครับ
ว่า 90 บอกลูกสาวให้ซื้อก็บ่ยอมซื้อ เวลาออกมา 90 ตรงเป๊ะเลย
ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับพ่อครับ
สาธุ อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ สุผู้สุคนเด้อ
ครับ สาธุครับพ่อ
เออ